เลนส์ชะลอสายตาสั้นคืออะไร มีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วทำไมเราต้องใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กด้วยนะ วันนี้หมอมัดจะเล่าให้ฟังค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชานะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ วันนี้นะคะหมอจะพักเรื่องผู้ใหญ่ค่ะ เราก็มาคุยเรื่องเด็กกัน แต่รับรองค่ะว่าเป็นประโยชน์สำหรับบุตรหลานของท่านแน่นอน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเลนส์ชะลอสายตาสั้นกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเลยนะคะ เลนส์ชะลอสายตาสั้นเนี้ยคืออะไร มีคุณสมบัติแบบไหน แล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้มันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กคือเลนส์ที่ออกแบบมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะค่ะ เอาไว้สำหรับควบคุมแล้วก็ชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นนะคะ เด็กๆนะคะ มีค่าสายตาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจากการที่ยืดตัวของตัวกระบอกตาค่ะ ทีนี้เนี่ยเจ้าเลนส์นี้นะคะ ก็จะมาช่วยทำให้แสงที่ผ่านเข้ามาในดวงตาของเราอะค่ะ ตกกระทบพอดีกับจอตานะคะก็จะช่วยป้องกันและช่วยลดไม่ให้เจ้าตัวกระบอกตาเนี่ยยืดออกไปค่ะ ทำให้ชะลอค่าสายตาที่เพิ่มขึ้นได้ ซึ่งในงานวิจัยในปัจจุบันนะคะ สามารถช่วยชะลอค่าสายตาสั้นได้ถึง 60% เลยค่ะ ตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นนะคะ มีคุณสมบัติด้วยกันทั้งหมด 4 อันค่ะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือจะมีพื้นผิวของเลนส์ที่พิเศษไม่เหมือนกับเลนส์ทั่วไปค่ะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์ที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณสมบัติเดียวกันก็คือเขาจะเว้นโซนตรงกลางไว้ค่ะ เป็นโซนเอาไว้สำหรับให้เด็กมองเห็นภาพได้อย่างคมชัดนะคะ ในโซนนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพต่างๆเนี่ยคมชัดสบายตาค่ะ แต่ในโซนรอบนอกนะคะ จะเป็นโซนที่เขาเอาไว้ป้องกันค่ะ ไม่ให้แสงตกกระทบผ่านไปทางด้านหลังของจอตา ก็คือบังคับให้แสงตกกระทบผ่านตรงๆบนจอตาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ทำให้ตัวกระบอกตาเนี่ยไม่ยืดออก ก็จะสามารถช่วยชะลอสายตาสั้นในเด็กได้ ซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดเลยค่ะข้อ 2 นะคะ มีคุณสมบัติของการป้องกันแสง UV ค่ะ และยังป้องกันแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ดิจิตอลอย่างเช่นพวกมือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ข้อ 3 คือเลนส์นี้ค่ะ ทำจากวัสดุปลอดภัยเป็นโพลีคาร์บอเนตค่ะ ซึ่งจะเป็นเลนส์นิรภัยนะคะ ทำให้เด็กเนี่ยได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายข้อ 4 ค่ะ เลนส์บางยี่ห้อนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีเป็นเลนส์ auto กลายเป็นสีเข้มขึ้น เวลาที่เจอแสง UV ด้วยค่ะ และนี่ก็คือคุณสมบัติทั้งหมดนะคะ ของเจ้าเลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีการออกมาหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ เรียกว่าได้ผลดีพอๆกับการหยอดยาลดการเพ่งด้วย ในปัจจุบันนี้เรานิยมใช้สำหรับการรักษาสายตาสั้นในเด็ก ควบคู่ไปกับการหยอดยา หรือบางครั้งเนี่ยก็ใช้แว่นอย่างเดียวด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสายตาสั้นของเด็กๆในแต่ละคนค่ะ ทีนี้เรามาฟังกันค่ะว่าทำไมนะเราถึงจะต้องใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กด้วย เราใช้เลนส์ทั่วไปได้ไหม วันนี้หมอมี 5 เหตุผลค่ะ ที่จะมาแนะนำให้ฟังค่ะ เหตุผลข้อที่ 1 นะคะ เลนส์ชะลอสายตาสั้นช่วยลดโอกาสการเกิดโรคสายตาสั้นมากในอนาคตได้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเด็กนะคะ ยิ่งถ้ามีสายตาสั้นตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย โอกาสที่เขาโตขึ้นจะกลายเป็นโรคสายตาสั้นมากเนี่ยก็ยิ่งมีสูงค่ะ ตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นเนี่ยจะช่วยลดค่าสายตาให้เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะ และถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเราตั้งใจว่าอยากจะให้ลูกของเราทำเลสิกนะคะ แต่ถ้าค่าสายตาสั้นมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำเลสิกไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นเนี่ยก็จะมีประโยชน์สำหรับเรื่องนี้มากๆเลยล่ะค่ะ เหตุผลข้อที่ 2 ก็คือช่วยลดโอกาสการเกิดโรคตาในอนาคตด้วย ทราบไหมคะว่าถ้าเราเป็นโรคสายตาสั้นมากๆ เช่นสั้นเกิน 600 ขึ้นไปอะค่ะ จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อกระจก โรคต้อหิน จอประสาทตาเสื่อม หรือจอประสาทตาฉีกขาดหลุดลอกได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งมักเกิดขึ้นในวัยทำงาน ซึ่งเป็นวัยที่เด็กๆของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วง active ใช้สายตาอยู่ด้วยเลย ถ้าเกิดว่าเขามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้เขาหมดโอกาสต่างๆในชีวิตไปอย่างมากเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ต่อให้เราทำเลสิกไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าปัญหาโรคต่างๆเนี่ยจะหายไปนะคะ ความเสี่ยงในการเป็นโรคตาเหล่านี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเหตุผลข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือพอเราใส่เลนส์ชะลอสายตาสั้น ก็จะทำให้เด็กมองเห็นได้อย่างคมชัดมากยิ่งขึ้น เขาก็จะมีความสุขในการทำกิจกรรม แล้วก็พัฒนาการสมวัย แต่เอ๊ะแล้วทำไมเราถึงใช้แว่นสายตาเฉยๆอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราใช้แว่นสายตาสั้นเฉยๆ มันก็มองเห็นชัดดีค่ะ แต่ไม่ได้มีคุณสมบัติชะลอสายตาสั้น ดังนั้นเนี่ยเหตุผลก็จะกลับไปที่ข้อ 1 กับข้อ 2 ค่ะ ก็คือยังไงก็ทำให้เกิดสายตาสั้นมากขึ้นได้ในอนาคต และไม่ได้ช่วยลดพยาธิสภาพต่อการเสี่ยงต่อการเกิดโรคตาในอนาคตด้วยงั้นเนี่ยเลนส์ชะลอสายตาสั้นก็ยังได้ประโยชน์มากกว่าเลนส์สายตาสั้นทั่วไปค่ะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ก็คือตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นเนี่ยอาจจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าเลนส์สายตาสั้นทั่วไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดูค่าใช้จ่ายเป็นเลนส์ชะลอสายตาสั้นเทียบกับเลนส์สายตาสั้นเฉยๆเนี่ยก็จะพบว่าเลนส์ชะลอสายตาสั้นราคาสูงกว่าค่ะ แต่ถ้าคิดให้ดีๆว่าค่าสายตาของเด็กเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าใช้เป็นเลนส์สายตาสั้นทั่วไปนะคะ เมื่อคำนวณดูแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงกว่าการใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ปกครองด้วยนะคะว่าสะดวกแล้วก็ชอบแบบไหนมากกว่ากันค่ะส่วนเหตุผลข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นเนี่ยมันก็มีการป้องกันแสง UV ป้องกันแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ การที่เด็กใส่เลนส์เหล่านี้ไปนะคะ ก็จะช่วยปกป้องดวงตาแล้วก็ถนอมสายตาค่ะและนั่นก็คือ 5 เหตุผลนะคะ ที่หมอสรุปให้ฟังว่าทำไมเราควรใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้น แทนที่จะใช้เลนส์สายตาสั้นเฉยๆในเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีคำถามสงสัยหรือว่ายังไม่มั่นใจนะคะว่าบุตรหลานของเราเนี่ยควรจะใช้เลนส์แว่นตาแบบไหนดี สมควรที่จะตัดแว่นแล้วหรือยัง หรือว่าควรจะใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นได้แล้วหรือยังนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอ หรือปรึกษานักทัศนมาตรที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาเลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ แล้วก็ดูแลค่าสายตาของบุตรหลานของท่านนะคะ อย่างถูกต้องค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าพบกับคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.